อัปเดต เก้า มา One Punch Man นะครับผม Activity Log มี อ่า มีเกาะใหม่ ชื่อ A City มี fighter สิบหก ตัว นี่ไง นี่ไงที่คนบอกใช่ไหม มี Passive กับ Reload Machine ของที่ เอ่อ อยู่ที่ Hero Academy มี New Monster Star in Kun City อ๋อ เหรอ นี่ Monster Star เหรอ ต้องไปดูว่าเป็นอะไรนะฮะ มี Game Pass Giving อ๋อ ส่ง Game Pass ให้กันได้ มี Boost Pausing เอ้ย มีหยุด boost ได้ด้วย เออ แบบให้ให้ยังยังไม่ใช้อย่างเงี้ยใช่ไหมกดหยุดได้ก่อนได้ดีอ่ะ อ๋อ Massive Raid and Increase Charge อ่า มี raid แบบ Massive แล้วก็เพิ่มชาร์จให้นะครับผม อ่า Balance Overhaul Overhaul คือใครอ่ะ Overhaul คือ Overall ปะแบบ Balance ทั้งหมดใหม่หมดเลย แล้วก็ Fix Bug Improvement แล้วก็ Setting ใหม่ อ่า โอเค เราไปดูกันครับ นี่ร้อย บี อ้าว ผลโหวตเมื่อกี้ร้อย บี สามสิบเปอร์เซ็นต์นะครับผม อ้าว ถูกนี่ อันดับหนึ่งเลยใกล้เคียงนะฮะนะโพลเราแม่นยำใช้ได้เหมือนกันนะครับ ไปดูกันว่าไปยังไงครับ S City ไปกันแล้ว ว้าวเอาไปทำไมคุณซิปเปอรี่มารออยู่แล้ว นี่ไอ้ยะมาแล้วมาแล้วได้ตัวอะไรบ้าง common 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 หมดเลยครับ YOLO ได้ mythic ได้แล้วใช่ไหมบาลเฮมเหรอ ได้ mythic แล้วหนึ่งนะครับผมเอ๊บดูอะไรคุณซิปเปอรี่ผมไปสุ่ม passive มา อ่า โอเค อ่าอ่าโอเค มาพร้อม ได้ตัวนี้มาเหรอ เฮ้ย แปลว่าอะไรทำไมวิ่งเร็วจัง อ๋อ passive วิ่งเร็วเหรอ อ่า เอ้ย โอเคนี่เนาะ ได้ตัวเดียวหรือได้กี่ตัว อ๋อ มีระบบสุ่ม passive นะฮะ อย่างที่คุยกัน ไปสุ่มที่ไหนอะไปดูที่ My Hero นะครับผม มีของเล่นใหม่มา นี่ สุ่ม passive ตรงไหนวะอ๋อนี่ไง passive สวัสดีจ้า passive ต้องใช้อะไรอะอ่า fighter ผมมี อุ้ย ไอตัวนี้มันจะดีไหมอะผมเหลือไอเซนเล่นๆ เนาะไอเซนผมมี อ่ากด select อ่า โอ้ ถ้าเป็นไอเซนต้องใช้ shard ทั้งหมด อ่าห้าอัน แต่ผมมีอยู่แปดพอดีเนาะอ้าวลองดู เอ้ยแต่ถ้าเกิดเราใช้ Robux reroll ล่ะ ใช้เท่าไหร่ อ่า ใช้ร้อยสี่สิบเก้าครับ อ่า งั้นผมลองใช้ shard reroll นะปุ๊บ โอ้ Strong สอง Strong สองแปลว่าอะไร อ๋อ นี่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 มันบอกอยู่ว่า fighter อ้าว ได้ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ damage โอเค equip เลยฮะ นี่เอามาดูความแข็งแรงของไอเซนกันนะฮะ จ้วมเข้าให้ทีเดียวจบ <laughs> คราวนี้ควรจะดัน no buy ใช่ไหมอ่า buy four โอเค fuse ทั้งหมด ไอ้ยาเอ้ย มันค่อยน่าเล่นหน่อย เออ อย่างนี้มันค่อยน่าเล่นหน่อย มันถึงจะจวดจวดจัดจัด โอ้ แน่นอน แน่นอน มา เออ อ่า ด่านนี้ร้อยบีบนแท้งน้ำอ๋อ โอเค ไปดูตัวรับด่านนี้กันครับ ออโต้ อ่า มีคนแจ้ง แจ้งเบาะแสนะฮะ อ่า อะไรนะ ตรงแท้งน้ำนะ ตัวรับด่านนี้ โอ้อยู่บนนู้นเลย ขึ้นไปไงล่ะคราวเนี้ย เฮ้ย ผมว่าผมไม่มีความพยายามมากพอป่ะ เฮ้ย ปีกเหรอ อ้าว โอเค เพิ่ม อ่า ใช้ปีก equip เฮ้ย จริงด้วย เอ้ย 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 วิธีขึ้นคือใช้ปีก อ๋อ ร้ายกาจไอ้ยะ อ้าว ติด เอ๊บ ตัวไหนตัวรับอยู่บนนี้เหรอ ว้าว ตัวรับคือตัวบอสลับคือ มองไม่เห็น สไปกี้ นี่ นี่ บอสลับคือตัวนี้ครับ โอ้ย น่ารัก ฟรีฮักกอดฟรี อ่า อันนี้ใครครับ คุณอยู่กับ เอ็ม หกสิบ อาร์ นะฮะ โบกมือหน่อย เอ้นี่คือบอสลับของด่านนี้นะฮะ สไปกี้ ป่ะ ผมลงไปข้างล่างต่อ น่ากลัวมากอะ โดด นี่คือภาพจากมุมสูงนะฮะ โอ้โห โอ้โห มีการตั้งค่าให้ Send all fighter คือ อ๋อ อ๋อ มี setting ตัวนี้แต่ Send all fighter อย่างนี้มั้ง เนี่ย อย่างนี้ใช่ไหมเรามี fighter อ่าทำไมเรามีหกตัว อ่า ปุ๊บ ถ้ามีตรงนี้ equip base ใช่ไหม ปุ๊บ อย่างเงี้ย มันก็กดทีเดียว นี่ นี่ เออ ใช่ อันนี้คือของใหม่ กดทีเดียวไปหมดเลย ไม่ต้องกดค้าง แต่ก่อนมันจะกดค้างนะครับผม ตอนนี้มันก็กดทีเดียว ปึ้มเลย ง่าย ดู เอฟเฟกต์ บะเริ่มเบิ่มเฮิม นะ ถ้าไม่ติ๊กไว้ก็จะส่งเข้าไปทีละตัว สองตัวนะครับ อ่าเอาแต่ถ้าเกิดกดไปตรงนี้ก่อนล่ะ ถ้ากดไปตรงนี้ก่อน แล้วระหว่างตีเราเราเปลี่ยนใจแบบลงดันเงี้ยตีตรงนี้ อ๋อ มันไปหมดเลย อ๋อ โอเค ง่ายเลยคราวนี้ ออกแล้วก็ไปหมดเลย อ๋อ โอเคครับ อุ้ยง่าย ง่ายเลยอย่างงี้ อืม อืม การตลาดเกมนี้ใช่ไหม พยายามดึง พยายามแบบ มีลูกล่อลูกชน มีแบบว่า มีแบบว่าพอยากหน่อยใน ในแมปที่แล้ว แบบนี้ก็เลยแบบ อันนี้หน่อยใช่ไหม เออ ก็โอเคนะ อีกหนึ่งตัวจ้า จะได้ quest แล้ว บู๊ ได้แล้ว ได้แล้ว ว้าว คุณนักขี่ราเมงครับผม ตอนนี้ภารกิจเสร็จแล้ว ขอเมฆได้สมอง ได้สมอง ได้สมอง ใครบอกเมฆสีทองอย่างมั่วครับ นี่ ได้แบชครับ คูณสิบเยน เป็นรูปหมัดนะครับ One Punch Man ได้เจ้าตะหมองมาขี่นะครับ เทเล อาเทเล คิเนซิส นะครับผม นี่ ได้ตะหมองมาใส่ ปิ้ง ไอ้เอ้ยอ่ะ มันไม่ใช่สมองธรรมดา โอ้ อ๋อ มันเป็นเหมือนใน เหมือนในเรื่องนะฮะ ใช่ไหม ที่เป็นแบบ ที่เป็นอย่างเงี้ย ที่เป็นแบบเหมือนซูเปอร์แมนนะใช่ไหม แต่เร็วอยู่นะ เอ๊ะ เอ๊ะ นี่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  แล้วก็เราขึ้นไปบนนี้นะครับ เฮ้ยอะ ขึ้นไปได้ไหมอ้าว ขึ้นไม่ได้ เอ๊บ ขึ้นไปได้แล้ว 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 เย้ เอ๊บ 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 เย้ ได้แล้ว เอาติด ติด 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 ฮึบ ฮึบ นี่ แล้วก็มาตี นี่นะครับ นี่ บอส โอ้ย มันจ้าซะเหลือเกิน มองไม่เห็น ฮึบ นี่ ตีบอสลับนะฮะ สไปกี้ เพื่อเอา perk ไอ้ตึมเรียบร้อย ได้ Sparky Award นะฮะ ครบแล้วนะครับผม เป็นยังไงบ้างครับกับอัปเดตด่านใหม่ของ Anime Fighter Simulator เจอกันใหม่ตอนหน้าครับ สำหรับตอนนี้สวัสดีครับ